แล้วเขาก็กลับมาแล้วนะครับ NUBWO X สองหนึ่ง TKL ตัวนี้เลยนะครับ บอกเลยว่า รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ
นานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ
ตัวนี้เป็น X สองหนึ่ง TKL ก็คือจะไม่มี numpad นั่นเองเนาะอย่างที่บอกเลยว่าตัวนี้เคยมีมาก่อนแล้วนะครับ แต่หายไปช่วงหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้เขาก็กลับมาแล้วนะครับ แต่มาไม่ทุกสีเนาะตอนนี้จะมีสีขาวกับสีดำแต่เนี้ยกล่องเนี่ยสีขาวเนี่ยมันจะมีสองด้านคือเป็นสีชมพูกับสีขาวอย่างนี้ นะฮะ อ่าแต่จริงๆตัวนี้คือสีขาวนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูในกล่องกันเลย แล้วถามว่า X สองหนึ่ง TKL เป็นอะไรกับ X สองหนึ่ง M Plus นี่นี่เห็นไหมว่ามันจะเหมือนกันเปียบๆนะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มี numpad นั่นเองครับ คือเป็นน้องน้องถอดแบบออกมาจาก X สองหนึ่ง M Plus กันเลยทีเดียวนะฮะนี่ตัวนี้นะครับเป็นไฟ RGB นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟแบบมินิ RGB นะครับ เออยุคนี้ต้องมี RGB ถูกต้องไหม นั่นแหละ ตัวไฟช่างสวยงามซะเหลือเกินนะนี่เห็นไหม ความ RGB ของเขานะครับ บอกเลยว่าปุ่มเดิมเนี่ยมีทุกสีแน่นอนนะครับโอ้โหสีหยับหวานเจี๊ยบนะตัวนี้นะครับจะเป็นสีขาวล้วนนะครับ จะไม่มีสีชมพูผสมเนาะสีชมพูเนี่ยคนถามหามาเยอะมากแต่ของยังไม่มานะครับ มีแค่สีดำกับน้องสีขาวตัวนี้นั่นเอง อย่างตัวนี้ที่เอามาให้ชมกันนะครับ จะเป็นตัวเทรน Red Switch มาแล้วนะครับผมเป็นตัวที่สวิตช์จะเงียบกว่า Blue Switch อย่างแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปให้ฟังเสียงกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ ถ้าเป็น Blue ของ X สองหนึ่ง M Plus นะครับ อันนี้จะเป็น Blue นะ อ่ะอันนี้เป็น Red ถามว่าตัวนี้มีอะไรอีกไหม มีครับ Anti Ghosting ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีว่าคีย์ไทย ไฟลอดด้วยนะครับ บอกเลยว่าแจ่มแน่นอนนะครับนี้นะครับมาให้ดูคร่าวๆอัปเดตกันว่าตอนนี้ของมาแล้วนะครับน้องๆที่หายไปเป็นเดือนได้กลับมานะครับ ผมพร้อมที่จะหาเจ้าของให้น้องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับ ตัวนี้สีขาวจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นสีดำจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมก็สั่งซื้อได้แล้วนะครับผมที่เพจ e-sport ของเราเลยนี่สีดำทะมึนตัวนี้จะเป็น อะไรเอ่ยอันนี้ไม่มีบอกอยู่ข้างใต้ไม่มีอยู่ด้านข้างด้านข้างนี้นี่นะครับด้านข้างจะมีบอกว่าเป็นสวิตช์อะไรอย่างนี้จะเป็น red นะครับ blue ตามมาเร็วๆนี้นะครับผมก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ X สองหนึ่ง TKL สุดกุย
เพราะฉันเป็นคนเดียวที่มีดาวแต่แดดในตอนเช้านั้นดูสดใส